ตอนนี้กำลังมารอถ่ารถไฟ สิบเอ็ดโมงครึ่งรถไฟจะออกจากหลวงพระบางเนาะ เพราะว่าโชคดีที่จองได้ชั้น วี ไอ พี ก็เลยได้พักมีน้ำหลายแท้ มีน้ำไปใส่มา
มาแตเมืองหลวง
จะกับผู้ใดแดเนาะ
มากับลูกกับหลานหลายคน
ว่า โอ้อาเจ้าซื้อหยัง เจ้าสิไปไสฮะ เจ้ามาแต่ไสไปโอ้แล้วสิไปไส
ถ้ຽວ รถไฟ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็มีผู้โดยสารหลาย ที่จะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์
โชคดีได้มาอยู่ในห้องวี
พวกเราโชคดีที่จองได้ชั้น
ไอ พีไผ
วีไอพี
แล้วก็โชคดี
ก็เลยมานั่งรอท่าอยู่ห้อง
ได้อยู่ในห้องวี
วี ไอพี
ไอ พีรถไฟก็กำลังมาแล้ว
เพื่อกຽມຕົວຂຶ້ນรถไฟ ในขณะนี้รถไฟก็มาฮอดแล้ว
คนกำลังรถไฟ เดี๋ยวแต่
ชั้น วี ไอ พี นี่มีความสะดวกสบายหลาย เช่นว่า ตั่งที่นั่งของเรานี่ เราปรับให้เป็นบ่อนนอนได้ เราสามารถนอนได้ และก็บ่มีหลายคน ซึ่งมื้อนี้
จากเวียงจันทน์หาหลวงพระบางก็จองได้
ห้องวี ไอพีมีแต่ภาคส่วนเรา
ตอนนี้เราจองมาแล้วจากหลวงพระบาง
มีคนน้อยเราก็ บ่ได้ใส่แมสก็ได้ เพราะว่ามีแต่กลุ่มเราเองเนาะ ก็ดีคือกัน เพื่อ
กำลังจะกลับเวียงจันทน์แล้วม่วนเด้อเด้อผู้ใดอ่ายังบ่ทันได้มาขี่รถไฟก็มาเด้อ
ป้องกันพยาธิโควิด หั้นได้ดีที่สุดเนาะ
สะดวกสบาย
ก็โชคดี
ดี
Dangerous items are strictly prohibited to be carried on board.
เจ้ามาเที่ยวเวียงจันทน์เที่ยว หลวงพระบางก็สวยงามดี หรือไปฮอดอุดมไซ
Please observe the regulations and avoid uncivil behavior.
อ่าหลวงน้ำทาก็ได้บ่อเต็นก็ได้ฮอดบ่อเต็นอันนี้จิมเฮาเนาะน้องอันนี้ก็
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ຍິນດີຕ້ອນຮັບຜູ້ໂດຍສານບັນດາ ທ່ານ ຂຶ້ນນັ່ງລົດໄຟ E M U
สิไปไสนี่ ไอ้หนึ่งสิไปไสเนาะ
ຂອງບໍລິສັດ ທາງລົดໄฟ ລາວ-ຈີນ ຈຳກັດ ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງທ່ານ ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານນຳກະເປົາ ແລະເຄື່ອງຕິດຕົວຂອງທ່ານໄວ້ໃນຊັ້ນເກັບມ້ຽນເຄື່ອງ ຂ້າງ ເທິງຂອງ ບ່ອນນັ່ງ ໃຫ້ໝັ້ນ ທ່ຽງ
เพราะคนบ่หลายมีแต่ไทเฮาก็เลยบ่บ่ได้ใส่แมสก็ได้เพราะว่า
ສຳລັບ ຈອກນ້ຳ ຄັນ ຮົ່ມ ແລະເຄື່ອງອື່ນໆ
มีแต่
ແມ່ນບໍ່ໃຫ້ເອົາໄວ້ຂ້າງເທິງ
มีแต่ครอบครัวเราเองเลยมื้อนี้โชคดี
ໂດຍໃຫ້ ຮັກສາ ໄວ້ ໃກ້ກັບ ຕົວທ່ານ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ ຕົກໃສ່ ຄົນອື່ນໄດ້ຮັບບາດເຈັບ
บ่มีคนอื่นก็เลย ปลดแมสก็ได้แต่ครอบครัว
ສ່ວນ ກະເປົາ ຂະໜາດໃຫຍ່ ຂອງ ທ່ານ
ลูกหลานน้องนุ่ง
ໃຫ້ວາງໄວ້ຈຸດວາງກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ທີ່ທາງລົດໄຟກຳນົດເດັດຂາດ. ຫ້າມນຳເຄື່ອງອັນຕະລາຍຂຶ້ນລົດໄຟ.
แต่จากเวียงจันทน์หาหลวงพระบางก็จอง ได้
In the side pockets of the backpack or the luggage bag
ตอนนี้เราจองมาแล้ว จากหลวงพระบาง หาเวียงจันทน์
to avoid the dropping and hurting others.
สบาย
Smoking is strictly prohibited in all the areas on the train during the whole trip.
กำลังจะกลับเวียงจันทน์ แล้วม่วน เด้อผู้ ใด อ่ายังบ่ทันได้ มาขี่รถไฟ
เห็นใบหน้าของแต่ละคนก็มีความม่วนຊື່น เพราะว่าการนั่งรถไฟลาว-จีนเฮ็ดให้พวกเรามีความสะดวกสบาย และก็รู้สึกสบายหลายเนาะเจ้า ขอบใจ.